สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มาดูวิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ สีทองนะครับ คือนะครับตอนนี้ที่ผมเลี้ยงมานะครับบ่อนี้ที่ผมใช้ ดินลงนะครับจะเห็นดินไหมครับนี่คือดินข้างในนะครับ ก็นะครับจะสังเกตเห็นน้ำนะครับที่ผม นะครับน้ำหอยของเรานะครับ จะเป็นสีดำนะครับ สีดำซึ่งนะครับ ผมคาดว่านะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมใส่ผักนะครับ ผักกระเฉดน้ำนะครับเราจะมีรากนะครับ นี่นะครับ รากประโยชน์ของเขาก็จะ ทำให้หอยยึดเกาะนะครับรากของ ผักกระเฉดน้ำนะครับนี่ครับ แล้วนะครับสิ่งที่ตามมานะครับ น้ำจะเป็นสีดำนะครับ น้ำจะเป็นสีดำครับ แต่น้ำไม่เน่านะครับ น้ำไม่เน่า ก็อันนี้คือนะครับ ข้อที่เพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามาว่าทำไมนะครับ น้ำในบ่อที่เราเลี้ยง ใส่ดินครับทำไมถึงดำนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจ เพียงแค่ น้ำ เขาเป็นสีดำไม่เฉยแต่ว่าเขาไม่เน่าไม่เหม็นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรานะครับ เอาออกจากบ่อดินแล้วไปเลี้ยง อีกบ่อหนึ่งที่มันน้ำใสๆนะครับ ตัวหอยเขาก็จะปรับสภาพ เป็นตัวหอย น้ำใสเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เห็นครับขนาดน้ำสีดำนะครับ หอยก็ยังเป็นสีทอง อยู่นะครับ ไม่เกี่ยวกับน้ำนะครับ ขอแค่อย่าให้เน่าและอย่าให้น้ำเสียนะครับ อันนี้คือนะครับ ข้อแตกต่างจากการเลี้ยงนะครับ ใส่บ่อหรือเราเปลี่ยนน้ำบ่อยๆก็จะเห็นตัวหอยสีใส แต่อันนี้นะครับ ใส่ดินเข้าไปนะครับ ดินนะครับ ทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ ให้นะครับ น้ำ เป็นสีดำนะครับ หรือเป็นสีคล้ำนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ทำตามนะครับ นี่ครับหอยเราก็ยังอยู่รอดเหมือนเดิมนะครับโตเร็วด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ มีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าเราลงรุ่นไม่เท่ากันนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ทำตามนะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมน้ำบ่อของเรานะครับ เป็นน้ำสีคล้ำนะครับ ซึ่งน้ำมาจากดินนะครับ มาจากดิน อันนี้เกษตรคิมหันไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ประมาณสัก 4-5 วันแล้วนะครับ แต่ว่าเรานะครับ เราก็ดูนะครับ ดู อย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อนะครับดูการเปลี่ยนแปลงของหอยนะครับว่า จากหอยบ่อ ดินนะครับ กับที่เราเลี้ยงในกระชังโดยที่ไม่ใส่ ดินเลยนะครับ จะมีปฏิกิริยายังไงหอยตายหรือเปล่าครับ ก็สามารถนะครับ ดูได้เลยนะครับ ว่าหอยที่เลี้ยงในบ่อดินครับ ไม่มีตัวตายนะครับ ไม่มีตัวตาย แล้วก็ตัวเร็วนะครับ ส่วนเลี้ยงในบ่อที่ไม่มีดินนะครับ อาจจะมีการเจริญเติบโตช้านะครับ ช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ สภาพน้ำก็ ถือว่านะครับ น้ำก็จะได้เปลี่ยน 3 ครั้งต่อวัน วันหนึ่งต่อ3วันนะครับ ต่อครั้งนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงใส่ดินนะครับ อันนี้ 4-5 วันแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่านะครับ ดินนะครับจะช่วยในการดูดน้ำนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ช่วยบำบัดน้ำได้ด้วยนะครับ ก็ถือนะครับ ถือว่าที่เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาครับว่าทำไมน้ำดำนะครับ ก็ เป็นการตอบโจทย์เพื่อนสมาชิกได้เลยนะครับว่า ไม่ต้องไปห่วงเรื่องน้ำนะครับที่ดำครับ ขอให้ดูว่าน้ำไม่เน่าไม่เสียนะครับ แล้วหอยเราไม่ตาย นะครับ ก็ถือว่านะครับ ในการเลี้ยงใส่ดินนะครับ ผมว่ามีประโยชน์แล้วก็ ค่อนข้างดีทีเดียวครับ ซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะครับ หอยของเรานะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวตายนะครับ ซึ่งผมได้ลองมาหลายวิธีแล้วนะครับ เลี้ยงในกระชังนะครับ เลี้ยงในกระชังด้วยนะครับ ก็ น้ำใสก็ยังตายครับ แต่ว่าอันนี้นะครับน้ำ สีขาวนะครับ หอยสามารถเจริญเติบโตได้เร็วครับ เร็วกว่า ก็เป็นนะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เพื่อนมือใหม่นะครับ ได้ทำตามนะครับ แล้วก็สมาชิกที่ท่านทำอยู่นะครับ ก็สามารถทำไปพร้อมๆกันนะครับ ศึกษาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ไซส์เหรียญสลึงนะครับเหรียญสลึง เหรียญสลึงกับ ตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งไซส์เขาจะไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เยอะเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากได้หอยเชอรี่สีทองนะครับ ไปเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับ เลี้ยงเพื่อการขายแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกก็ติดต่อสอบถามนะครับ กับเกษตรคิมหันได้เลยนะครับ ที่ 098 นะครับ 219 นะครับ 4563 ตอนนี้ครับเกษตรคิมหันนะครับ มีแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่นะครับ ไข่แล้วก็ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ คู่พ่อแม่พันธุ์นะครับ มีหมดทุกไซส์เลยครับตอนนี้ครับ ซึ่งฟาร์มของเรานะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ เหรียญ5เหรียญ10ก็เยอะนะครับ เพื่อนๆอยากได้ไซส์ไหนครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ 098 นะครับ 2194563 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้ทดลองเลี้ยงนะครับ หรือว่านะครับ อยากจะหาพ่อแม่พันธุ์ดีๆนะครับ ก็กสิมหันนะครับ จัดส่งให้เพื่อนสมาชิกได้แน่นอนนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการเสียนะครับกลางทางนะครับ หรือว่าไปถึงนู่นนะครับ หอยเราไม่มีประสิทธิภาพนะครับ สามารถรับเคลมแล้วครับ รับเคลมหรือว่าส่งคืนได้เลยนะครับ ซึ่งเรารับประกันนะครับ ทางฟาร์มของเรานะครับ เนี่ยนะครับ ก็ให้ดูเยอะๆนะครับ เป็นแนวทางของเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับเกษตรคิมหันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ